สวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านครับ แนวทางเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้พระราชทานมาให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติในการประกอบการเกษตรและในการดำรงชีวิต ภายใต้พื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้ ไว้ตั้งแต่เมื่อเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับพระสงฆ์นิกรชาวไทยเกษตรกรนะครับทุกหมู่เหล่า ก็ได้นำน้อมนำเอาแนวทาง เศรษฐกิจทฤษฎีใหม่ของพระองค์ท่าน มาดำเนินชีวิต ภายใต้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้พี่น้อง ประชาชน พระสงฆ์นิกรชาวไทยอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า ท่านครับ วันนี้นะครับผมมาที่อำเภอดอกคำใต้นะครับมาที่บ้านถ้ำสันทรายนะครับหมู่ที่ห้าตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ที่นี่มีอะไรดี นั่นก็คือมีบุคคลท่านหนึ่งนะครับท่านได้ อุทิศตนนะครับ ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือการเกษตรทฤษฎีใหม่ นะฮะจนประสบความสำเร็จ และก็เป็นแบบอย่างที่ดี นะฮะและก็ ล่าสุดนะครับทางสำนักงานกฟร ได้มาพิจารณาคัดเลือกประเมินผล ผู้มีผลงานทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง ดีเด่นประเภทกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่นะครับก็ปรากฏว่ากลุ่มของ บ้านอาถ้ำสันทรายวันที่ห้านี้นะครับได้รับรางวัล ชนะเลิศ ระดับประเทศนะครับ ซึ่งจะมีโอกาสได้เข้ารับ ถ้วยรางวัลพระราชทานจากพระเบศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ และที่นี่วันนี้นะครับ ทางสำสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาโดยกลุ่มงานสารสนเทศนะครับจึงขออาสา นำท่านมาเยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ ของบ้านถ้ำสันทราย ว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้างและเกิดเป็นมรรคเป็นผลต่อสมาชิกกลุ่มยังไงนะครับผมจะพาท่านไปเยี่ยมชม กิจกรรมของกลุ่มนะครับโดยมีพี่อินทวนเครือบุญนะครับท่านประธานกลุ่มเป็นผู้ นำผมไปเยี่ยมครับเชิญเลยครับ
รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านสารพิษสารเคมีร่วมกันใจปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นั่นก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกรทุกๆท่านนะครับผมนายอินทวนเครือบุญนะครับก็ทุกวันที่อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับที่ได้รับหน้าที่ตำแหน่งมอบหมายจากคนในชุมชนนะครับเป็นผู้นำกลุ่มนะครับก็มีความเป็นไปเป็นมาคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับผมได้รับคัดเลือกจากจังหวัดจังหวัดพะเยานะครับเป็นเกษตรกรในตำบลวันธรรมคนหนึ่งนะครับที่ได้เข้าร่วมโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นนะครับก็ผมได้มีโอกาสนะครับได้ร่วมโครงการนะครับแล้วก็ได้ไปศึกษาดูงานนะครับโดยการแนะนำนะครับหรือว่าคัดตัวจากไอ้ทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยานะครับสมัยนั้นก็ท่านณรงค์เจษฎาพันธ์นะครับเป็นกสอยู่นะครับได้เอาหมู่ผมหกสิบแปดคนนะครับเกษตรกรทั่วจังหวัดพะเยานะครับไปศึกษาดูงานจังหวัดสกลนครมุกดาหารและปราจีนบุรีนะครับแต่ผมก็ได้ประทับใจนะครับกับกลุ่มของป่อเล็กนะครับเป็นห้องว่ากลุ่มอินแปงนะครับตรงที่สกลนครนะครับ ไอ้ก็ได้ความรู้จากเพิ่นนะครับได้จากหูจากเพิ่นว่าการรวมกลุ่มนะครับแล้วก็ยึดแนวของพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นมีคุณค่าจะใดนะครับแล้วก็บ้านของเพิ่นและชุมชนของเพิ่นได้ไอ้สำเร็จเรื่องการความเป็นอยู่นะครับแล้วก็ อยู่ด้วยกันแบบมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดจากสารพิษสารเคมีผมก็เลยนำความคิดนั่นมาใจกับปฏิบัติในครอบครัวของกับผมนะครับแล้วก็ได้มานะครับนำฮือความรู้กับชุมชนแล้วก็มาก่อตั้งหรือว่าจัดตั้งกลุ่มขึ้นณวันนี้ก็ กลุ่มก็ถือว่าเป็นกลุ่มดีเข้มแข็งกลุ่มหนึ่งนะครับครับผมครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากผมนะครับได้นำเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเศรษฐกิจทฤษฎีใหม่นะครับมาไอปฏิบัติในครอบครัวผมและตัวกับผมนะครับก็รู้สึกว่าครอบครัวผมนะครับได้อยู่ดีมีสุขนะครับถึงบล่ำบรวยแต่ว่าสุขกายสบายใจนะครับแล้วก็อบอุ่นด้วยนะครับครอบครัวก็อยู่ด้วยกันแบบอบอุ่นนะครับครอบครัวผมอบอุ่นแล้วและตัวผมก็อยู่ดีมีสุขแล้วนะครับผมก็เลยมีแนวคิดว่า เกษตรกรหรือว่าญาติพี่น้องเขาทุกๆท่านทุกๆคนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกท่านนะเนี่ยจะได้ยังอยู่ดีมีสุขนะครับอย่างเต่าผมเป็นตัวอย่างนะครับผมก็เลยว่ารวมกลุ่มนะครับรวมกลุ่มการจัดตั้งกลุ่มนะครับได้รับความรู้จากสกลนครมุกดาหารมาแล้วนะครับปราจีนบุรีมาแล้วนะครับก็มาจัดตั้งกลุ่มนะครับวันนั้นนะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับอดีตพ่อกำนันก็มีนะครับท่าน ไอ้ณรงค์เจษฎาพันธ์นะครับท่านเป็นเกษตรสหกรณ์ก็มาจัดตั้งกลุ่มให้ผมเนี่ยสถานที่ตอนนี้นะครับตอนนี้ยังบ่มีบ้านผมไปเลยนะครับมีแต่เป็นกระท่อมน้อยหรือว่าเป็นตูบอยู่นะครับท่านก็มาจัดตั้งกลุ่มวันนั้นก็มีเกษตรกรหรือว่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับผู้เฒ่าผู้แก่มารวมเป็นสมาชิกกลุ่มสามสิบห้าคนด้วยกันนะครับแล้วก็มาถือกฎระเบียบว่าเราจะเอาจะได้อยู่ด้วยกันได้นะครับแนวทฤษฎีใหม่ตามพระเจ้าอยู่หัวแล้วเขาจะรวมตัวกันแล้วอย่าอยู่จะได้นะครับครอบครัวอยู่คนเดียวมีสุขญาติญาติจะได้ฮือสิ่งแวดล้อมและทุกคนมีสุขด้วยกันนะครับก็เลยตกลงมาตั้งกลุ่มนะครับตั้งกลุ่มปุ๊บ ก็เปิ้นก็เลยให้เกียรติผมในฐานะนะครับลูกหลานแล้วก็ได้ไปรับอบรมมาแล้วนะครับเอาความรู้จากต่างจังหวัดมานะครับเปิ้นก็เลยให้เกียรติผมอินทวนเกือบุญเนี่ยเป็นประธานกลุ่มนะครับเป็นประธานกลุ่มก็เลยมายึดแนวของกลุ่มว่าสมควรจะประชุมกันก็นะครับทุกเดือนนะฮะก็เลยมีการออมเงินนะครับออมเงินแล้วก็ยึดเอาวันที่ห้าทุกวันที่ห้าของเดือนนั่นนะสิบสองปีผ่านมานะครับเป็นวันประชุมของกลุ่มเกษตรกรทำสวนทฤษฎีใหม่มาโดยตลอดนะครับณวันนั้นมีสมาชิกอยู่สามสิบห้าคนด้วยกันนะครับเข้ามาร่วมตีบ้าน ไก่กลางตรงกลางนาตีผมอยู่นี่นะครับแล้วก็มีสตังค์นะครับถือหุ้นกันหุ้นละห้าสิบบาทนะครับมารวมกันแล้วก็ได้สตังค์ สองพันแปดร้อย นะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้วันนี้นะครับก็มีสมาชิกมารวมอยู่สองร้อยสามสิบเก้า ครอบครัวนะครับแล้วก็เขาก็มีเงินออมและเงินปันผลและเงินรวมกลุ่มกันปัจจุบันนี้มีเงินอยู่ในกลุ่มหมุนเวียนในกลุ่มหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับก็ถือว่าทุกวันนี้ทั้งกลุ่มนะครับก็ได้ปรึกษาหารือแล้วก็พบปะกันทุกวันที่ห้าของเดือนนะครับมีอย่างก็มาอู้มาจากันนะครับแต่ยึดนะครับอย่างน้อยที่สุดก็ขอให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยึดตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใจในครัวเรือนนะครับเฮาก็ต้องปลูกของที่เฮากินนะครับและเฮากินของที่เฮาปลูกครับอยู่ห่างสารพิษสารเคมีได้ยิ่งดีที่สุดนะครับแล้วก็ยึดความเชื่อถือและยึดมั่นในชุมชนว่าเฮาจะบ่โกงและจะบ่กินนะครับของกันนะฮะหัวจะต้องบ่กินหางนะครับมันก็ดำเนินการขึ้นมาเลยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับความยึดมั่นแล้วก็ได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากเจ้าหน้าที่นะครับ ข้าราชการในจังหวัดพะเยาทุกส่วนนะครับที่มาให้ความรู้กับกลุ่มตลอดเกือบจะทุกเดือนนะครับโดยเฉพาะท่านเกษตรอำเภอดอกคำใต้นะฮะท่านธินกรชัยเพียกหรือว่าทุกๆท่านนะครับเจ้าที่ทุกๆท่านนี่ผมก็คงบ่ลืมบุญคุณนะครับเพราะผมเกษตรกรเนี่ยในฐานะความรู้กับคมีนะครับแต่ได้รับความรู้จากท่านทั้งนั้นนะครับว่าท่านปศุสัตว์นะครับประมงนะครับหรือว่าทุกๆส่วนที่ผมไม่ได้เอ่ยถึงนะครับก็ได้มาความรู้จากท่านได้มาสู่กลุ่มและผมก็เอาความรู้ของท่านแล้ว เอาความซื่อสัตย์ลงในชุมชนนะครับแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นนะครับแล้วก็มีวันหนึ่งนะครับก็ทาง ทางเจ้าหน้าที่นะครับไอ้กปลนะครับเปิ่นก็ได้มาสรรหานะครับว่าจะเอากลุ่มอย่างที่เข้าประกวดนะครับก็มีทางเกษตรและสหกรณ์นะครับจึงท่านวริสิทธิ์เป็นนะฮะกสอยู่นะครับก็ได้ส่งกลุ่มเกษตรกรทำสวนทฤษฎีใหม่ตำบลมะถ้ำนะครับซึ่งผมเป็นประธานอยู่นะครับก็เข้าประกวดระดับประเทศนะฮะระดับประเทศนะครับบัดนี้ก็มีหนังสือตอบรับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่ากลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ตำบลมะถ้ำที่ผมเป็นประธานอยู่นั่นนะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ